คุณคะ ฉันรั้งคุณไว้มากเกินไปใช่ไหมคะตอนนี้ สิ่งที่ฉันทำกับคุณ มันก็ไม่ได้ต่างกับสิ่งที่แก้วทำกับสกายเลย ถ้าคุณไม่ได้รักฉันแล้ว เราหย่ากันเหมือนที่คุณบอก ก็น่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดค่ะ
ขอบคุณนะ ที่คุณเข้าใจ พ่อกับแม่คุยกันมาแล้วนะลูก พ่อกับแม่จะหย่ากัน พ่อขอโทษนะลูก ที่พ่อเคยบอกกับหนูว่าพ่อจะอยู่ตรงนี้กับหนู แต่ในที่สุดแล้ว พ่อก็ทำไม่ได้
แม่รู้นะลูก ว่าลูกอยากให้พ่อกับแม่อยู่ด้วยกัน แต่ว่ามันฝืนเราสองคนมากเกินไป
มันไม่มีวิธีอื่นแล้วเหรอคะ แล้วหลังจากนี้พวกเราจะเป็นยังไงคะ แล้วหนูจะอยู่ยังไงอะ
เดี๋ยวพ่อเขาก็มาหาเราบ่อยๆนะลูก ไม่งั้นแม่พาหนูไปหาพ่อเขาก็ได้
หลังจากนี้ แม้ว่าพ่อไม่ได้อยู่กับแม่แล้วก็ตามนะลูก แต่พ่อกับแม่ก็ยังรักหนูที่สุดเหมือนเดิม ไม่เคยเปลี่ยนเลยนะลูก
สุดท้ายพ่อกับแม่หนูก็เลิกกัน แต่ก่อนหน้านี้เขาก็อยู่ด้วยกันมาเกือบยี่สิบปีนะคะ แบบนี้แสดงว่าที่ผ่านมามันไม่จริงหรอ ที่เขาเลิกกันไปแบบนี้มันดีจริงๆหรอคะ
ความสงบไม่ได้เป็นจุดจบของปัญหาเสมอไปนะคะ การที่พ่อกับแม่ของโมเน่อยู่ด้วยกัน ทั้งๆที่ยังมีปัญหากัน มันเหมือนกับการซุกปัญหาไว้ใต้พรมอะค่ะ ทั้งสองคนอยู่ด้วยกันไปแบบไม่มีความสุข พอพ่อไม่มีความสุข แม่ไม่มีความสุข และโมเน่จะมีความสุขได้ยังไงอะคะ เขาอยู่ด้วยกันแล้วทรมาน บางทีการเลิกกันไป อาจจะเป็นหนทางที่ดีที่สุดแล้วก็ได้
สิ่งสำคัญที่สุดก็คือโมเน่ควรจะยอมรับและให้เกียรติการตัดสินใจของคุณพ่อกับคุณแม่นะคะ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเลือกใช้ชีวิตของตัวเอง ในความเป็นลูก เราก็ยังคงเป็นลูกที่รักท่าน และท่านก็คือพ่อแม่ที่รักเราไปตลอดชีวิต ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์ของท่านจะเปลี่ยนไป
แล้วกับสกาย หนูควรจะตัดสินใจยังไงกับความสัมพันธ์นี้ต่อไปดีคะพี่อ้อยพี่ฉอด สกาย
ความรักที่ดีๆมันคงจะมีใช่ไหมรักที่ทำให้
เราไปเจอมา เราคิดว่านายอาจจะสนใจ ในงานมี figure เจ้าชายน้อยด้วยนะ เผื่อนายอยากไป
ทิ่มแทง
แล้วเธอไม่อยากไปเหรอ
ไม่เป็นไร
ก็น่าจะไปนะ
คือดอกไม้
งั้นไปด้วยกันไหม
พี่อ้อยว่าโมเน่ยังไม่จำเป็นต้องรีบสรุปอะไรตอนนี้ก็ได้นะคะ หนูยังมีเวลาที่จะใช้ในการเรียนรู้กันไปอีกนาน ที่จะทำให้หนูมั่นใจว่าควรจะรัก หรือว่าควรจะเลือกสกายไหม
อืม ไปสิ ไปกัน
ส่วนสกายเองเขาก็ควรจะได้เรียนรู้ว่าชีวิตมันไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆ ถ้าหวังแค่จะเอาเงินจากคนอย่างแก้ว แล้วก็ต้องทำอะไรตามใจเขาทุกอย่าง ชีวิตก็จะมีปัญหา จนอาจจะต้องสูญเสียอะไรไป หรือจริงๆ สกายควรจะหาเงินด้วยวิธีอื่น ที่อาจจะเหนื่อยหน่อย แต่สบายใจกว่า เพราะไม่ต้องแบมือขอใครจนมีปัญหาตามมา
ที่หัวใจแหลกสลายไม่มีเหลือเหมือนคนละเลือนงงงอดทนอ้อนวอนขอให้ความรักนั้นสวยงามเหมือนก่อนดังนิทานก่อนนอน